ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ 7 วันแล้วนะครับผม 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็จะสังเกตว่าหญ้าเนี่ยเขาก็เริ่มแห้งตายไปบ้างแล้วนะครับผม นี่ครับผม อย่างพวกกระเถาพวกนี้นะครับผมนี่พวกหญ้าเถาพวกนี้ก็คือแห้งหมดเลยนะครับผมแห้งตายหมดเลย นี่ครับ สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับวันนี้พี่โตจะมาฉีดยาฆ่าหญ้าตรงบริเวณรอบๆบ้านนะครับผมนี่ครับผมก็ฉีดตั้งแต่ตรงบริเวณศาลพระภูมินะครับผม ก็ ไปถึงตรงบริเวณตรงที่เป็นสวนในนานะครับผมนี่สวนในนาที่พี่โตปลูกไว้นะครับผม ก็ฉีดหมดเลยนะครับผมนี่บริเวณรอบๆนี่เลยเนี่ย ฉีดหมดเลยนะครับผมพวกหญ้าพวกนี้ตอนแรกมันสูงมากเลยนะฮะพี่โตเอาจอบตลบลบลงมาแล้วก็ เดี๋ยวจะฉีดเพราะว่าถ้าไม่งั้นเวลาฉีด เดี๋ยวน้ำยามันจะมาโดนพวกต้นในนาพวกนี้นะครับผมนี่ ก็เลยทำให้มันเตี้ยๆลงมาหน่อยจะได้ฉีดง่ายขึ้นนะครับ ยาฆ่าหญ้าที่พี่โตจะใช้ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นยาฆ่าหญ้าชื่อสามัญไกลโฟเซตนะครับผมผสมกับ ยาฆ่าหญ้าชื่อสามัญ 2,4-D นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะใส่สารจับใบไปด้วยนะครับ ก็อัตราส่วนที่ใช้นะครับผมก็จะใช้ ยาไกลโฟเซต200 ซีซีนะครับผมผสมกับ ยา 2,4-D 100 ซีซีนะครับผมผสมลงไปในถังพ่นยา20 ลิตรอันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาผสมยากันครับเราจะใช้ยาไกลโฟเซต200 ซีซีนะครับผม200 ซีซีก็คือ2ถ้วยตวงอันนี้ ไปนะครับผมก็จะใส่ยา 2,4-D 100 ซีซีก็คือ1ถ้วยตวงอันนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม100 ซีซี จะใส่ สารจับใบ30 ซีซีนะครับผม ก็ประมาณนี้30 ซีซี ตอนนี้ก็ผ่านมาได้7วันแล้วนะครับผม7วันที่ผ่านมาเนี่ยก็จะสังเกตว่าหญ้าเนี่ยเขาก็เริ่มแห้งตายไปบ้างแล้วนะครับผม นี่ครับผม อย่างพวกกระเถาพวกนี้นะครับผมนี่พวกหญ้าเถาพวกนี้ก็คือแห้งหมดเลยนะครับผมแห้งตายหมดเลย นี่ครับ7วันที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าตายดีทีเดียวนะครับผมนี่พวกต้นคอมมิวนิสต์ที่ว่ามันเขียวๆอยู่ตั้งแต่ต้นคลิปครับผมนี่ก็ แห้งตายหมดแล้วนะครับผม นี่ครับผม แต่ต้นกระถินนี่ก็เริ่มเหลืองๆให้เห็นแล้วนะฮะนี่ใบเหลือง บางต้นนี่ก็ เหลืองนี่นะครับผม ต้นกระถินนี่คือใบเหลืองหมดเลยนะครับ นี่บางต้นก็แห้งตายให้เห็นแล้วนะครับนี่ต้นกระถิน ก็7วันที่ผ่านมานี้ก็ถือว่า ตายไปได้เยอะเลยนะครับ ถือว่าตายได้เยอะทีเดียว เดี๋ยวเราไปดู ในนาแถวนี้บ้างนะครับผมว่าในนาแถวนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ในนานี่คือไม่มีผลกระทบกับฤทธิ์ยาเลยนะครับผมเพราะว่าตอนที่พี่โตฉีดเนี่ยพี่โตทำหญ้ามันพี่โตได้ตลบหญ้าลงมาเตี้ยแล้วนะครับผมเลยทำให้การฉีดครั้งนี้ ไม่มีผลกระทบกับ ต้นในนาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนี้บ้างดีกว่านะครับผม ก็แถวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมแถวนี้ก็เริ่มแห้งตายแล้ว นี่นะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมยาสูตรนี้ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการที่จะฉีดยาฆ่าหญ้าตามบริเวณ รอบๆบ้านนะครับผมหรือว่าตามบริเวณไร่สวนเนี่ยก็สามารถใช้ยาสูตรนี้ฉีดได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ